พี่น้องมื้อนี้เบิ่งอุ้ย เบิ่งพี่น้อง ชิมเบิ่งกันครับ นะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่านะครับ มื้อนี้เก่งกาจฟาดเรียบนะครับ หนุ่มน้อยอีสานในเมืองกรุงนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเมนูเด็ดๆครับ อีสานบ้านๆนะครับ โดนๆกินเทื่อครับ หากินยากเลยพี่น้อง นี่ครับ หนูอบครับพี่น้อง หนูนาอบครับ โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ รุ่นนี้เกือบโลเด้อครับพี่น้อง หนูนานะครับ หนูนาแท้ครับ อันนี้เพิ่นไปใส่กรงมาครับพี่น้อง แล้วมาขุนจักแป๊บหนึ่งมันก็สิได้สภาพนี้แหละครับ ใหญ่ครับ แน่นครับพี่น้อง โอ้ ได้หนูนาอบตัวใหญ่พร้อมกับนี่ครับ ตำถั่วครับมื้อนี้ ตำถั่วกับหนูนาอบมันเป็นหยังที่เข้ากันแล้วครับ กับหนูนา ผมบ่มีเวลาย่างก็เลยอบแบบสูตรเด็ดเลยพี่น้อง อบลมร้อนนะครับ แซ่บคือกันครับพี่น้อง มึง พุ้นนะ สุกบักอย่างดีเลยพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง มา มื้อนี้ได้ผักถั่วพูครับ บักแตงกับบักถั่วนี่แหละครับนะพี่น้อง กับข้าวเหนียวเนาะ ขอบคุณที่ให้เกียรติการรับชมช่องเก่งกาจนะครับพี่น้องเด้อ โอเคครับ บ่ต้องเว้าหยังมากมายครับ มื้อนี้แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันเด้อ ก่อนสิรับชมฝากเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งนะครับเนาะ กดติดตามนะครับผม ก็มาพี่น้อง มาลุยไปพร้อมๆกันเด้อ แซ่บครับ อีสานอีสานบ้านๆพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งอุ้ย เบิ่งพี่น้อง ชิมเบิ่งกันครับ นัว นัวแล้ว เดี๋ยวตำถั่วนัวๆอีกเล็กน้อย สุกดีพี่น้อง สุกฮอดกระดูก ตีนจุ่มผ้าเบรก ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านๆ แซ่บ ได้บดได้กับบดครับ <laughs> แบบคือพี่จ่าว่าเนาะ ได้โมได้กับโมครับ พี่น้อง เนื้อหลาย แน่นๆ ครับ น้ำนัวๆ ปลาแดก พี่น้อง แน่นๆ เลยเนื้อหนู แต่งพาข้าวพาน้ำมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง คือเก่าครับ เห็นคลิปนี้จักโมงกะฝากคอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อ มาครับ พี่น้อง เครื่องในมันครับพี่น้อง บางท่าทางอาจบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง มักคนละแนวเนาะแซ่บ แบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะพี่น้องเอา น้อง ถึกใจครับแซ่บโดนๆสิได้กินเทื่อนึงหากินยากเลยครับเด้อ เผ็ดฮ้อน เหงื่อแตกแล้วครับ สุดยอดครับ มาตรฐานครับ เสียอย่างเดียวครับหนังบ่กรอบเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดสูตรหนังกรอบครับ คันไผบ่กินก็ <coughs> เฮ็ดกินเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเบิ่งบ่ได้ก็รอคลิปหน้านะครับเด้อ เหงื่อแตกฮ้อน โอ้หนังพี่น้องหนัง จำนำ นัว เลยกินผักเลยพี่น้อง เจอหนูเข้าไป สันหลังครับ โอ้เปียกไปละ พี่น้องเออ กินน้ำมันพี่น้อง คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บๆนำกันนะครับ โอ้ยแน่นตึ๊บเลยพี่น้องข้าวเหนียวเบิดเลย โอ้คักอยู่ครับเนาะกะโอ้มื้อนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเมนูอีสานบ้านๆแซ่บๆหากินยากอีหลีครับ แพงผมนะครับโลละ200กว่านะครับพี่น้องหนู โอ้นี่ก็เกือบโลผมได้มาเพิ่นเอามา2ตัวเนาะเดี๋ยวผมจะออมตัวนึงนะครับเด้อ ขั่วออมตัวหนึ่งครับโอเคครับมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจโดยการกดนะครับไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะก็คือเก่าครับอยากให้ผมกินเมนูใด นำเสนอเมนูมาได้นะครับพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับเนาะก็คือเก่าครับพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้านะครับเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้เพียงเท่านี้โอเคมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องสวัสดีครับ